สวัสดีค่ะ เริ่มจากบ้าน ลูกเรา ลูกเราก็เป็นเทพเหมือนกัน ลูกลูก อะไร จะกินมันจะกิน เออแล้วเราอะไรฟัง เราเรามีผ้านี้ใช่ป่ะกระเป๋าผ้าเพื่อนเราที่สมัยอยู่ตั้งจิต เราจะบอกให้ว่าคนที่เขาเรียนดีเป็นยังไง ห้องเราเป็นห้องที่คัดเลือกเกรดเฉลี่ยสามขึ้นไป คือสี่ศูนย์ศูนย์นะเข้ามาเรียน ทีนี้มันก็จะมีแบบว่า ลูกคุณหนูบ้างอะไรบ้างเงี้ย มันก็ชอบเอาพวกชูก้ามาเลี้ยงนะลูกคุณหนูก็จะประมาณว่าพ่อแม่มีธุรกิจทำงานขายของอะไรแบบเนี้ย เออ ก็จะดูเขาจะเลี้ยง sugar glider เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย จะป้อนหนมป้อนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็จะมีแฝงตัวเข้ามา <laughs> จากว่า น่ากลัวมากจะทุนการศึกษาอย่างที่ฉัน เราไอ้ฉันน่ะมีปัญญาแต่จะประหยัดใช่ปะก็ ก็มีปัญญาเรียนอะแต่ด้วยสมัยนั้นใช่ปะ โรงเรียนที่ได้รับการยอมรับอะถ้าแบบเด้งจากมปลายมาแล้วอะเออ คือไปไม่ไหวแล้วก็จะหาโรงเรียนที่ค่อนข้างดีหน่อยเพราะว่า มันจะมีไอโรงเรียน บี บี ซี ไอโรงเรียนเนี้ยไม่ไหวเลย แต่ก็คือว่า ได้ยินอยู่ก็จะมีประมาณว่าผู้ใหญ่อะหลายขั้นอะไรเงี้ย น่าจะผู้ใหญ่ไม่รู้ได้ปะไม่พูดได้ปะ <laughs> มันใช้วัดคนได้เสื้อแม่ฉัน มันใช้วัดคนได้เว้ยอยากจะเดา <laughs> ลูกลูกฉันนั่งแล้วก็ลูกหมาอยู่ข้างๆ ฉันกำลังเปิด ฉันกำลังเปิดข้าวของอีกใช่ปะกินปุ๊บมันเอา มันเอามือขวาออกมาปุ๊บจับถุงพลาสติกไว้นั่นเลยเว้ย เล่าใหม่แหละห้ามเกินสามนาทีเมื่อกี้เล่าไปแล้วบอกว่า เรื่องของเรื่องคือฉันเป็นเด็กเกรดเป็นเด็กนิยมอ่ะ <laughs> เป็นเด็กเรียนดีนะ ไม่ใช่เรียนไม่ดี เด็กในสาขาคอมพิวเตอร์คือเด็กที่ได้เกรดเฉลี่ยค่อนข้างสูง เออ ก็ธรรมดาแหละ ถ้าเทียบกับสาขาอื่นก็แล้วแต่จะเลือกเรียนอ่ะ เออ เราชอบคอมเราก็เรียนคอมไปอะไรอย่างเงี้ย เออเขาจะบอกไม่ได้ว่าเรียนแบบว่ากากาเดนเดนแล้วออกมาพูดแบบนี้นะ เขาจะบอกไอ้ที่เรียนไม่จบเนี่ยเพราะมีหูทิพย์ยโสดด้วยนะ เออ มีหูทิพย์ตอนอายุสิบแปดปีพอดีเลย แล้วก็บ้ามาตลอด จริงๆอ่ะอาจจะไม่อาการหนักมาตอนที่ได้ยินอ่ะ แต่ทีนี้คือด้วยความที่เรา คนเราเนี่ยฟังเป็นเรื่องปกติ แต่การฟังที่นอกเหนือจากคนอื่นนะคือมันผิดปกติ แล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครด้วยไงเข้าใจว่าเหมือนกับว่า คนที่เขารักกันอ่ะ เขาจะแสดงความรู้สึกใส่กันไงแบบว่า เข้าใจปะคนเรามันต้องมีความรู้สึกไง ถ้าไม่มีความรู้สึกมันจะแย่แต่ตอนเป็นโรคประสาทอ่ะเขากดประสาททำให้ไม่มีความรู้สึก ทีนี้ฉันมีคนบอกฉันเมื่อคืนนี้ว่า สัตว์มันไม่มีความรู้สึกนะทิพย์ <laughs> ถ้าทิพย์ถ้าทิพย์จะเอามันเป็นลูกมันไม่มีความรู้สึกนะ เอ้าไม่มีความรู้สึกแต่มันมีสมองนะ เอ้ากูงงว่ะ คือสัตว์ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานอ่ะ เออ ถ้าเราฆ่ามันกินเนื้อ มันมีความรู้สึกปะ เหมือนเราอ่านเรื่องเซลล์สมองของสัตว์อ่ะใช่ปะเหมือนอ่านอะไรแบบเนี้ย มันมันจะมีความรู้สึกแบบ เสียใจร้องไห้ปะวะ อะ ฮะมันมันจะเสียใจแต่มันปรับสภาพตามเราได้เว้ยอย่างเช่น เราชอบให้มันเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นเออแต่แบบว่า เหมือนกับว่าเราปรับได้อะอย่างเช่นว่าเราอยากจะมีเงินใช่ป่ะเราก็เริ่มจากปรับห้องอะไรที่มันทำเราดีขึ้นก็ก็ดีใช่ป่ะตอนนั่งอยู่กับคุณหมาก็คุยบอก เฮ้ยถ้านั่งมองคนแล้วบอกเฮ้ยถ้าเขาทำให้ชีวิตตัวเขาดีขึ้นมันไม่ดีหรออย่างเช่นปรับเปลี่ยนห้องทาสีห้องทำอะไรให้มันดีขึ้นทำให้มันดูรวยขึ้นอ่ะไม่ดีหรอเนี่ยมันไปแนวโน้มไปทางที่ดีขึ้นอ่ะเออในทางที่ดีอ่ะไม่ดีหรอเชื่อคิดแต่สภาพแวดล้อมสังคมไงกับสันดานมันต่างกันไงการศึกษาด้วย